เอาบ่ไต่ มา มา ขวดมา ไม่ขึ้นมา หยิบปลาดุกกันใหญ่พุ้นดอกเว้ย ตัวใหญ่โพด
ปลาโบราณ
หยิบ มันสิแข็งอะเนาะ น้องเอ้ย เบิ่งตัวปลาอีพ่อเอ้ย อีปลาดุก เหยียบกันจะชัดเลยครับนี่ นี่ ตัวปลาดุกก็ขวดน้ำนี่ วีบ ยังไงแท้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ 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 นี่จาน ใส่ตัวนี้แหละครับนี่
โอ้ย มือสั่นบัดนี้ มือสั่น
ดากบักหอยเชอรี่ ตัดตั้งแต่ดากมันเด้อครับนี่ ตัดแต่ดากมันแบบนี้แหละครับ หาภาชนะใส่เอา แล้วก็นี่ครับนี่ ที่เด็ด
อูมามิ
อายิโนะโมะโตะ ปลามันจังมักนี่ ใส่ลงไปโลด บ่ต้องหวง
ใส่หลายแซ่บหลายปานว่า
เออ ส่ำนี้แหละครับ แล้วก็หมูตัวที่เหลือใส่ลงไป บ่ต้องล้างนะครับ ดากมันตัดแล้วบ่ต้องล้าง ลำมันเลย มันนี่คนหมัก แช่ตู้เย็นไว้จัก 3-4 ชั่วโมงกะค่อยเอาไปตกครับ มาแล้วพี่น้อง <coughs> มาฮอดหมายกันแล้ว มาเบิ่งหมายกันเป็นจั่งใดหน้าตา หน้าตาหมายของเรา
โอ้ มีน้ำปะ
ฮะ
น้ำน้อยเดียว
บ่น้อยเด้อ นี่น้ำหม่องนี้นี่ลึกแฮงเด้อ
ในโขงนะ
น้ำหม่องนี้ยังลึกเลยแหละจ้า
มันดิ้นขึ้นน้ำนี่
เอ๊ะ มันเป็นคือสนมไหม เขียงฮือหนาๆ ไหม นี่ครับ หมายของเรา โอ้ ยังแบบอาถรรพ์น่ะ อาจุลี เฮามองนี่เลย นี่แหละครับ หมายของเราวันนี้ อันนี้แหละทางหน้าแหละ ใส่โยนลงไปโลด
ไม้แบบนี้บ่ต้องคิดหลายเด้ บ่ปลากับอนาคอนดา
เออ บ่ปลากับงูเหลือม <laughs> งูหลาม งูอิหยังกะตามมัน ขอปลาให้เด้อ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี เห็นบ่ อันเอาดากๆ ไว้นะ เห็นบ่ อันดำๆ อะ เห็นบ่ ดากๆ มันดำๆ นะ เห็นนะ
ดิน คือหยิบยากแท้
เออ นั่นละ นี่แหละครับ นี่ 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 เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านดูสิ มันเป็นยังไง
ว้าว
นี่ครับ ดากมันนี่ ดากมันนี่ผม ปลากินดีครับ ดากมัน ดากหอยเชอรี่อ่ะ นี่ครับ นี่ เออ กล้องโฟกัสละ ดากมันจังซี่แหละครับ กินดีครับ เกี่ยวเบิ่งจาน เกี่ยวโลด กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสปานใด เออ เกี่ยวตามไปโลด เกี่ยวตามขอดมันไปละ นั่นละ หาไว้แบกๆ ก่อนบ่ แถวนี้นี่ มีหยังแบกๆ มันบ่
บ่ต้องแวะ
มันแม่นบ่ล่ะ มันสิโยนลงบ่ล่ะ
เบิ่ง
เอา ถ้าเบิ่ง เอา โยนลงบ่ เอา
บ่ลงมันจะไปไสนี่
เออ โยนไปเลยขวดอะ เฮ้ย มันจะเคยตื่น ไปครับ ไปเบิ่งหมายต่อไปกัน โอ้ย เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ หม่องใส่ เป็นฮูเป็นปล่องไว้บักอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ หอยหนู พอดีว่าภาคป้อมเอาเรือลงก็คืนนะ โยนไปลึกเนี่ย เออ อันละ เจ๋ว
อันบ่
ฮะ
ยางไปได้อยู่
ได้อยู่บ่
เออ
ไป แต่ละหม่องพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันลำบาก กว่าสิได้แต่ละคลิปแต่ละตอน <laughs> ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ ช่องนี้ เพื่อสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไป บอกสูตรหยอกสูตรเหยื่อใส่แบบใดจะใดหน้าใด ติดตามกันพู้นแหละครับ ตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งพู้นเนาะ สวัสดีตอนเช้าอย่างเป็นทางการครับ มื้อนี้กะมายามเบ็ดกัน สิหมานบ่หมาน ไปลองเบิ่ง รอชมรอเชียร์ไปนำกัน พู้นลูกพี่ใหญ่ย่างอยู่ หลังแรกครับ ไปเบิ่งครับ หลังแรกที่เราใส่เมื่อวานครับ เออ นิ่ง ตัวนี้นิ่ง นิ่งกริบ นิ่งบ่ คือข้างงาไม้อยู่ ฮะ ว่ามันปลาอยู่ในงาไม้อุดูดอยู่ เยียบหอยตัวใหญ่จัง ยิบหอยเฒ่า เหยื่อเหลือบ่ เหยื่อหมด เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนูหลายหลายหม่องนี้เบิ่ง หนูหลายคัก ปลาก็ขึ้นอยู่เด้ บอบแบบบอบแบบอยู่เด้ แต่หนูแล้วมันอัศจรรย์ ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง
มีคนกล้าหา
นี่ อีกขวดหนึ่งพี่น้อง ใส่ไว้อยู่นี่ นี่ใส่ไว้อยู่หม่องนี้ มันลากไปพุ้นครับพุ้น หัวมันก็สีอ่อนๆ ลงไปนำ ถ้าเบิ่ง สิมีปลาบ่ มีโตปลาบ่ เสยตุย <laughs> เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง ลุ้นนะครับพี่น้อง หลังนี้เป็นจั่งใด แม่นปลาที่ขาวโลกเลย ฮะ แม่นปลาบ่นะ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวมันนี่
โอ้ มันลงไปติดทะลางเลยเด้อ มันต้องม้วน เอาลงแหย่ไปแล้วก็ม้วน หมุน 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 เออ พอ ค่อยๆ ดึงขึ้น ขึ้นเนาะ ปลามันหลากหน่อย
เบิ่งไฟขึ้นแล้ว เออ งาไฟทั้งงา เจ้าเฮา
ดึงมาก่อน มันมีตัวปลาบ่ เดี๋ยว ขออนุญาตก็ได้ครับ เราลงไปดูขวดก็ได้ เห็นแต่โตมันปลาดุกมั้งนะ ตัวบักใหญ่เลย กูเห็นแต่หัวขวดมันจมไง เอากับเอายามไปก่อนก็ได้ เห็นเนาะ เห็นตัวปลาบ่ เห็นแต่หัวขวดมันจมบุ้มลงไปตรงนี้
ตายเลย
บ่เหลือ ค่อยๆ ดึงขึ้นมา มันบ่ได้ติดหยังหลายดอก มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ปลาดุกตัวบักงามมันเลย ตายแองแมง ปลาดุกบ่ นั่นละ อยู่ซ้ำนั่นละ เอื้อมเอาแต่ขวดอะ
โอ้ย ไหล
ไม่ดึงให้ เอา เอา ยีบปลาดุกตัวบางงามมันพี่น้องเอ้ย
บ่ตาย
บ่เหลือ ตายบ่
ได้ใส่ตรงนี้ตรงนี้เอาจับขวด
มันคือแข็งอ่ะจัง เดี๋ยว ผมใหม่ไปก่อน ทางก็ลงยาก เอาบ่ไต่เอ้ยมา
บ่ตายกันยังวะ
ขวดมา ไม่ขึ้นมา ยิบปลาดุกกันใหญ่พูดออกเว้ย
ความลำบาก
ตัวใหญ่โพด
โบราณ
ยิบ มันสิแข็งอะเนาะ
มันไก่มันอย่าถึงยับเลย มันอากาศใจ
น้องเอ้ยเบิ่งตัวป่าอีพ่อเอ้ย อีปลาดุก เทียบกันจะชัดเลยครับนี่ นี่ ตัวปลาดุกก็ขวดน้ำนี่วีบ ยังไงแท้พี่น้องเอ้ย ว่าจะตายเหรอ
เบิดแห้งดินแล้วนะ
อีบ เบิ่งก็ขวดน้ำ เบิ่งกำรุ่นกำบกหุ่มหมดเลยเว้ย โอ้ใหญ่คักใหญ่คักพี่น้องเอ้ย หมานหมานหมาน สรุปผลงานมันนี้ครับพี่น้อง บ่อเหี่ยวเด้อครับนี่ อีบปักสีเหลี่ยใหญ่เลยครับปลาดุก บ่อเหี่ยวครับบ่อเหี่ยวมื้อนี้นี่ก็มี กองทัพเสริมมื้อนี้ <laughs> ปลากระเดา บ่อเหี่ยวครับมื้อนี้ สีเหลี่ยใหญ่เลย ลาบ เจียวปลากระเดากินหมดทั้งหมู่บ้าน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเจอกัน EP ใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ